สวัสดีครับ อยู่กู Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปในเรื่องของเกม Fear to Fathom Woodbury Getaway นะจองที่พักเที่ยวสุดสัปดาห์กับเมืองสยองนะเรื่องราวจะเล่าถึงพนักงานบัญชีสาวที่ชื่อว่า Sydney Harper อายุ ยี่สิบสาม ปี เธอทำให้กับบริษัทที่ปรึกษาซึ่งมีเงินเดือนที่เยอะมากๆ เธอกำลังทำงานกะดึกและกำลังดื่มกาแฟ พนักงานอีกคนก็กำลังเร่งรีบในการทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จเพราะว่ามันดึกเกินไปแล้วซิดนีย์เหนื่อยและไปดื่มกาแฟแล้วก็เข้าห้องน้ำในช่วงเวลาสองทุ่มครึ่ง เธอได้เจอกับลุงทำความสะอาดที่โผล่ออกมาอย่างกระทันหันทำให้เธอตกใจกลัว คุณลุงบอกว่ามีคนที่เข้ามาทำงานกะดึกเยอะมากๆ และหวังว่าเราจะรีบกลับบ้าน มือถือของซิดนีย์ฮาร์เปอร์แบตเตอรี่หมด ทำให้มีคนโทรหาเธอที่โต๊ะทำงานในช่วงเวลากลางคืน คนที่โทรมาคือไมค์เพื่อนสนิทสมัยเรียนของฮาร์เปอร์ที่พยายามติดต่อหาฮาร์เปอร์เพื่อที่จะส่งกำลังใจในการทำงานกะดึก ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมีการพูดคุยชัดเจนในกลุ่มว่าโนราซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฮาร์เปอร์แล้วก็ไมค์เนี่ยอยากหยุดสุดสัปดาห์ไปเที่ยวพักผ่อนที่เมืองวูดเบอรีเพื่อเป็นการผ่อนคลาย ทั้งสามคนตกลงว่าจะไปด้วยกัน โดยโนราบอกว่าขอโรงแรมหรือว่าห้องพักที่มีงบประมาณแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์เท่านั้นหรือประมาณ สามพัน บาท ทำให้ไมค์ฮาร์เปอร์แล้วก็โนราตัดสินใจที่จะจองที่พักในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หลังจากที่คุยโทรศัพท์เสร็จฮาร์เปอร์ได้เข้าเว็บไซต์จองที่พักออนไลน์และค้นหาที่เมืองวูดเบอรีซึ่งได้บ้านระดับสามดาวที่มีทั้ง Wi-Fi ที่ตกปลาลานจอดรถห้องครัวทีวีและสวนหลังบ้านและเหมาะสำหรับสามคนพอดีเลยโดยราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้น หลังจากนั้นก็มีการจองจนสมบูรณ์ครับและเอกสารสั่งจองก็ออกมาเรียบร้อย แล้วก็นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเกมครับที่ตัวของฮาร์เปอร์จะเดินทางท่องเที่ยวไปกับเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะครับในวันศุกร์แล้วก็จะกลับมาทำงานในวันจันทร์ ในวันเดินทางหลังจากเลิกงานแล้วเหมือนว่าฮาร์เปอร์กำลังคุยกับพนักงานออฟฟิศชั้นอื่นอยู่ที่บอกว่าเธอเหมือนจะทำงานกะดึกทุกๆคืนเลย ซึ่งฮาร์เปอร์ก็สงสัยว่าเหมือนชายคนนี้กำลังแอบดูเธออยู่ ไมค์โทรหาที่ลานจอดรถ แล้วไมค์ก็เริ่มสงสัยว่าฮาร์เปอร์คุยกับใคร ฮาร์เปอร์บอกว่าเป็นแค่คนแปลกหน้าเท่านั้น ฮาร์เปอร์เข้ามาสวมกอดเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน ซึ่งไมค์บอกว่าให้กอดนานกว่านี้อีกทีนึงฮาร์เปอร์เลยตัดสินใจกอดไมค์อีกสักพักหนึ่ง จากนั้นเนี่ยไมค์บอกว่ารถเก่าคันนี้ทำให้เขานึกถึงวันเก่าๆที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะเคยจะลาออกจากโรงเรียนด้วยกัน แล้วก็จะใช้ชีวิตด้วยกัน โดยฮาร์เปอร์ก็ไม่ได้สนใจอะไร แล้วก็ถามถึงนอร่าว่าไม่ได้เดินทางมาด้วยกัน นอร่าบอกว่าจะเดินทางไปเองไม่อยากจะอ้อมไปหาทั้งคู่ แล้วไมค์ก็บอกว่าอยากจะคุยกับฮาร์เปอร์กันสองต่อสอง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมาด้วยกัน ในช่วงเวลา สี่โมงยี่สิบหกนาที ในระหว่างนั้นไมค์ก็ขับรถกับฮาร์เปอร์ที่นั่งอยู่แล้วก็ติดต่อกับเจ้าของบ้านที่ไปเช่าชื่อว่าริกครับ ระหว่างนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็คุยกันว่าเหมือนจะเจอรถโรงเรียนเก่าครับ ซึ่งไมค์บอกว่าเป็นไปได้ว่าเจ้ารถโรงเรียนที่เป็นรถที่จอดอยู่เนี่ย อาจจะเป็นรถบ้านแล้วก็มีผู้อาศัยอยู่อาจจะเป็นคนไร้บ้านมาเปลี่ยนเอารถเก่ามาเป็นที่อยู่อาศัยก็เป็นได้หลังจากนั้นเวลา ห้าโมงสิบสี่นาทีทั้งคู่หิวอยากกินพิซซ่ามากๆก็เลยแวะข้างทางทั้งคู่สั่งพิซซ่าแล้วก็นั่งลงระหว่างนั้นมีชายแปลกหน้าที่สะพายกระเป๋าเดินเข้ามาพูดคุยกับฮาร์เปอร์เพื่อขอติดรถไปด้วยซึ่งไมค์ก็ปฏิเสธทันควันเลยแล้วบอกกับฮาร์เปอร์ว่าอย่าไว้ใจใครเพราะว่าอาจจะถูกปล้นได้ชายคนนั้นก็โมโหมากๆแล้วบอกว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พร้อมกับตอบว่าทั้งคู่ว่าเป็นคนไม่มีน้ำใจแล้วก็เดินหนีออกไปหลังจากกินพิซซ่าเสร็จฮาร์เปอร์ขอไมค์ขับรถเองหลังจากนั้นก็จะเดินทางมาที่บ้านเช่าหมายเลขสองสี่หนึ่งที่ Woodbury ซึ่งริกเจ้าของบ้านก็ส่งข้อความมาบอกว่าในกล่องเนี่ยจะมีกุญแจอยู่ด้านในกล่องที่มีการล็อกรหัสเอาไว้อยู่ซึ่งริกก็ได้มอบรหัสให้กับฮาร์เปอร์เอาไว้ซึ่งฮาร์เปอร์ก็เข้ามาด้านในบ้านแล้วก็แจ้งกับริกว่าเข้ามาที่บ้านแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เอาอาหารไปแช่ไว้ในตู้เย็นไมค์บอกว่าห้องมันใหญ่มากๆพร้อมกับมีจุดตกปลาด้วยพอขึ้นไปชั้นสองกลับกลายเป็นว่ามีลุงแปลกๆปรากฏตัวอยู่ที่ห้องนอนครับทั้งคู่ก็ทักทายลุงแล้วก็เริ่มสงสัยว่าลุงคนนี้คือใครกันแน่ลุงบอกว่ากำลังมาซ่อมทีวีแล้วก็กำลังตามหาอยู่ซึ่งลุงบอกว่าเป็นลุงเจ้าของบ้านครับซึ่งน่าจะเป็นริกตามที่ฮาร์เปอร์เคยคุยแชทอยู่ก่อนหน้านี้ซึ่งลุงก็แนะนำว่าเดี๋ยวจะพาทัวร์บ้านครับลุงยิ่งทำตัวแปลกๆทั้งการพูดว่าให้ไปดูในห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำเหมือนจะเสียครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีระเบียงที่มีวิวสามารถดูจุดตกปลาได้ด้วยลุงบอกว่าด้านล่างนี้จะเป็นห้องใต้ดินที่จะมีระบบการทำน้ำร้อนอยู่ซึ่งลุงบอกว่าไอ้ห้องแปลกๆเนี่ยที่มันไม่สามารถเข้าได้เนี่ยมันจะเป็นห้องโกดังเก็บของของลุงครับลุงบอกว่าอย่าไปสนใจเลยเพราะว่ามันเป็นห้องเก็บของที่อาจจะมีวิญญาณของยายแก่ที่เสียชีวิตใต้ดินแล้วลุงก็บอกว่าเหมือนจะได้ยินเสียงแปลกๆตอนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับทำให้เหมือนทั้งคู่จะเริ่มมีความหวาดกลัวนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเข้ามาที่ห้องทางใต้ดินนี้อีกนั่นเองหลังจากที่เดินสำรวจกันเรียบร้อยแล้วลุงยังมีการหันมาถามฮาร์เปอร์ว่าสรุปแล้วคนที่จองนี่ชื่ออะไรเหรอซึ่งฮาร์เปอร์ก็บอกว่าเธอชื่อซิดนีย์ฮาร์เปอร์หลังจากนั้นลุงก็บอกว่าเป็นชื่อที่ดีนะแล้วลุงก็เดินออกไปครับซึ่งลุงเหมือนจะไม่ได้เดินออกไปแล้วก็ขับรถอะไรนะครับแต่ดูเหมือนว่าลุงจะเดินออกไปและข้ามสะพานแล้วไปอยู่อีกบ้านอีกหลังหนึ่งนั่นเองซึ่งไมค์บอกว่ามันแปลกมากๆเลยแล้วก็บอกฮาร์เปอร์ว่าไปอาบน้ำเถอะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเฝ้าข้างล่างให้หลังจากนั้นฮาร์เปอร์ก็เดินเข้าไปอาบน้ำนะครับจากนั้นเนี่ยไมค์ก็ชวนฮาร์เปอร์ไปตกปลาคราฟครับเพื่อที่จะมาทำอาหารกันซึ่งไมค์ก็ได้ตกตกปลาทั้งคู่ก็ตกปลากันดูเหมือนว่าจะมีชายที่สะพายเป้เดินไปเดินมาอยู่ข้างนอกด้วยนะครับพอเข้ามาในบ้านเหมือนประตูที่อยู่ทางใต้ดินจะเปิดออกแล้วตู้เย็นเหมือนจะถูกแง้มๆเปิดเอาไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยฮาร์เปอร์ก็ได้ตกปลาจนได้ปลาคาร์ฟมาสามตัวแล้วทั้งคู่ก็เดินมาทำอาหารครับฮาร์เปอร์ก็ได้ใส่เครื่องปรุงแล้วก็รอจนกว่าเตาอบจะอบปลาจนเสร็จนะครับในระหว่างนั้นดูเหมือนไมค์เนี่ยจะชวนฮาร์เปอร์ไปเล่นบอร์ดเกมกันซึ่งฮาร์เปอร์เลือกที่จะใช้ผีถ้วยแก้วครับซึ่งเป็นเกมในการเชิญวิญญาณของคุณยายมาเพื่อพิสูจน์ครับในระหว่างที่เล่นกันอยู่เนี่ยไมค์กับฮาร์เปอร์ก็ดูเหมือนว่า จะได้ยินเสียงเคาะจากทางใต้ดินนะครับก็เลยลองไปเล่นข้างล่างในระหว่างนั้นเหมือนจะมีเสียงเคาะจริงๆด้วยนะครับทำให้ไมค์เนี่ยรีบวิ่งขึ้นมาด้านบนเลยครับซึ่งฮาร์เปอร์ก็สงสัยว่าจะเป็นเสียงผีหรือว่าเสียงคนกันแน่นะครับจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งกินปลากันแล้วก็ดูทีวีจนเสร็จครับไมค์บอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปเช็คอีเมลสักครู่หนึ่งฮาร์เปอร์ได้ล้างจานจนเสร็จแล้วไมค์ก็ส่งข้อความมาบอกว่ามีอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้เตียงของเขานะครับให้รีบขึ้นมาฮาร์เปอร์ก็เลยสงสัยก็เลยรีบขึ้นไปแต่ไม่เจอไมค์นะครับสุดท้ายแล้วไมค์แกล้งทำเป็นทำให้ฮาร์เปอร์ตกใจจากนั้นทั้งคู่ก็เล่นซ่อนแอบกันฮาร์เปอร์เจอไมค์ที่ห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วไมค์บอกว่าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่ห้องใต้หลังคาครับฮาร์เปอร์ขึ้นไปก็เจอแมวตัวหนึ่งและฮาร์เปอร์ก็บอกว่าจะไปซ่อนบ้างนะครับฮาร์เปอร์ไปแอบที่สวนหลังบ้านแล้วก็เจอกับชายแปลกหน้าที่แอบเข้ามาในบ้านจริงๆนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าฮาร์เปอร์เนี่ยก็ถูกไมค์จับได้และหลังจากนั้นฮาร์เปอร์ก็จะต้องเป็นคนตามหาไมค์บ้างในระหว่างที่ขึ้นไปชั้นสองเนี่ยฮาร์เปอร์ได้เจอกับลุงริกอีกครั้งหนึ่งที่เข้ามาซ่อมห้องน้ำแต่ว่าลุงริกกลับถือค้อนมาเหมือนจะทุบห้องน้ำซะมากกว่านะครับริกบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาที่บ้านตอนไหนก็ได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านครับทั้งคู่เชิญริกออกไปนะครับแล้วริกบอกว่าที่เนี่ยไม่มีตำรวจหรอกแถมตำรวจจะมาจับเขาได้ยังไงถ้าหากว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านที่เข้ามาซ่อมห้องน้ำเฉยๆนะครับหลังจากนั้นฮาร์เปอร์กับไมค์ก็มามีการพูดคุยกันเริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เริ่มล็อกประตูครับไมค์บอกว่าให้ไปพักผ่อนแล้วก็ให้เติมเต็มความสุขที่จะมาเที่ยวกันดีกว่าที่จะมาคิดเรื่องนี้นะครับสุดท้ายแล้วตกดึกฮาร์เปอร์ก็นอนไม่หลับครับในช่วงเวลาห้าทุ่มไมค์เคาะประตูแล้วก็ปรึกษาฮาร์เปอร์ว่านอนไม่หลับเลยพายุหิมะตกกระหน่ำขนาดนี้นอร่ายังไม่มาไมค์หวังว่านอร่าจะปลอดภัยจากนั้นไมค์พยายามที่จะเข้าหาฮาร์เปอร์โดยการพูดคุยกับเปิดอกเรื่องที่เหมือนไมค์กับฮาร์เปอร์จะมีความสัมพันธ์ที่เกินเพื่อนไปแล้วนะครับฮาร์เปอร์บอกว่าตอนนั้นพวกเราทั้งคู่เมากันมากไมค์พยายามที่จะเคลียร์เรื่องนี้แต่ว่าก็ได้รับข้อความจากนอร่าซึ่งเป็นข้อความขอความช่วยเหลือนะครับไมค์ก็เลยอาสาจะขับรถไปหาแล้วก็ช่วยเหลือนอร่านะครับไมค์บอกว่าให้ไมค์ขับรถออกไปช่วยเหลือโนราในระหว่างที่ฮาร์เปอร์ต้องอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้ครับฮาร์เปอร์หลับแล้วจากนั้นเหมือนกับว่าจะมีชายคนหนึ่งมาเคาะประตูครับซึ่งเป็นชายแปลกหน้าที่อยู่ร้านพิซซ่าก่อนหน้านี้และขอร้องฮาร์เปอร์ว่าจะขอเข้าไปด้านในฮาร์เปอร์ปฏิเสธและจะโทรเรียกตำรวจชายแปลกหน้าบอกว่าที่นี่ไม่มีตำรวจหรอกและยิ่งโมโหใหญ่และบอกว่าให้ระวังตัวไว้ให้ดีเพราะว่าเขาจะกลับมาล้างแค้นจากนั้นก็มีเสียงพังประตูจากทางใต้ดินนะครับฮาร์เปอร์ตกใจมากและส่งข้อความหาริกเพื่อขอความช่วยเหลือครับและบอกว่าให้ริกมาที่บ้านด่วนแต่ก็ไม่มีการตอบกลับจากริกนะครับฮาร์เปอร์กลับไปนอนแล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเสียงดังนะครับซึ่งคาดว่าชายแปลกหน้าคนนั้นน่าจะถูกใครบางคนทำร้ายแล้วก็หนีออกไปแล้วในระหว่างนั้นก็มีเสียงประตูเคาะอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คือลุงริกที่เข้ามาซึ่งตอนแรกฮาร์เปอร์ก็ค่อนข้างหวั่นใจครับว่าลุงริกดูเหมือนจะมีนิสัยแปลกๆแต่ก็น่าจะปลอดภัยถ้าเขาเข้ามาด้วยลุงริกถือค้อนเข้ามาแล้วถามกับฮาร์เปอร์ว่าไมค์หายไปไหน ริกถามฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์บอกว่าเขากำลังกลับมา ริกเลยบอกว่าตอนนี้ฮาร์เปอร์กำลังอยู่คนเดียวสินะ ฮาร์เปอร์ก็ไม่ได้ตอบอะไร ซึ่งริกก็บอกว่าพายุเนี่ยจะเปิดเผยธาตุแท้ของมนุษย์ ริกได้ส่งข้อความมาเป็น message และเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่เบอร์ริงตัน เขาไม่ได้เข้าไปที่บ้าน แล้วก็เราได้รับรู้ความจริงว่าลุงแปลกหน้าคนนี้ไม่ใช่ริกครับจากนั้นลุงแปลกหน้าก็เดินเข้ามาหาฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์เลยถามว่าลุงเป็นใคร จากนั้นลุงก็โมโหมากครับ แล้วก็ใช้ค้อนทุบไปที่ประตูเพื่อที่จะล็อกประตู จากนั้นก็จะเป็นฉากจบของเนื้อเรื่องเกมครับ ที่ถ้าหากว่าฮาร์เปอร์โดนลุงเจอนะครับ ลุงก็จะใช้ค้อนจัดการกับฮาร์เปอร์ทันทีเลย ในฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ฮาร์เปอร์วิ่งไปหลบหนีที่ห้องใต้บันไดทางใต้ดินนั้น ลุงจะเดินสำรวจแล้วก็ได้ได้พังประตูที่ล็อกเอาไว้นะครับ ในระหว่างที่เรากำลังเดินไปสำรวจที่ห้องที่ถูกล็อกประตูเนี่ย ลุงจะเข้ามาจัดการกับฮาร์เปอร์ทันทีครับ ในฉากจบอีกแบบหนึ่งฮาร์เปอร์จะหนีออกมาและโทรศัพท์จะดังครับ นั่นคือโทรศัพท์ที่โนราพยายามจะติดต่อหาฮาร์เปอร์ ซึ่งเธอเนี่ยได้วิ่งหนีขึ้นไปอยู่ชั้นบนแล้วก็หลบที่ห้องใต้หลังคาครับ ไมค์บอกว่าตำรวจกำลังจะมา จากนั้นเหมือนลุงจะเริ่มเดินสำรวจมากขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นลุงเหมือนจะไหวตัวทันนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงรถตำรวจ จากนั้นลุงก็รีบวิ่งออกไปจากบ้านครับ จากนั้นไมค์ก็มาช่วยเหลือได้ทันนะครับ ซึ่งตำรวจก็เข้ามาตามหาคุณลุงคนนั้นแต่ก็ไม่เจออยู่ดีครับ สรุปแล้วฮาร์เปอร์ก็รอดจากเหตุการณ์นี้ โดยมีนอร่ากับไมค์มาช่วยเหลือ ส่วนต่อมาก็คือผู้เช่าอย่างริกที่เป็นผู้เช่าจริงๆเนี่ยก็บอกว่าจะคืนเงินให้และก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยสรุปแล้วลุงแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ที่บ้านทำสวนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้านริกครับ แล้วก็แอบลัดเลาะเข้ามาแล้วก็ได้ใช้ประตูทางใต้ดินเนี่ยในการที่จะเข้ามาขโมยของของคนที่พักอาศัยอยู่ในนี้ครับ แล้วแถมนอกจากนี้คุณลุงเนี่ยพยายามที่จะขโมยของในบ้านเรื่อยๆนะครับ แต่มันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ฮาร์เปอร์กับไมค์กำลังเข้ามาพอดีครับ ทำให้ลุงก็เลยตีเนียนมาเป็นเจ้าของห้องซะเลย ซึ่งก็คือปลอมเป็นตัวริกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงก็พยายามเข้ามาสอดแนมตลอดเวลาครับ ส่วนชายที่เดินทางด้วย กระเป๋าเป้นั่นนะครับ นั่นก็คือชายที่พยายามจะดักปล้นทั้งสองคนตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ตัวเกมมีการเฉลยคร่าวๆเลยว่าตัวของชายแปลกหน้าทั้งสองคนนี้อาจจะอยู่ที่รถโรงเรียนที่จอดอยู่นะครับ เหมือนกับว่าพวกเขาจะเป็นคนไร้บ้าน แล้วก็แถบวูดเบอรี่เนี่ยน่าจะเป็นเขตอันตรายนะครับ ที่ทำให้อาจจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นถ้าจะไปจองบ้านที่มีราคาถูกแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือตัวของทั้งสองคนที่เป็นคนไร้บ้านเนี่ยสามารถเข้าออกจากบ้านหลังนี้ผ่านทางใต้ดินได้ตลอดนะครับ นั่นก็คือห้องลับที่เขาพยายามที่จะปกปิดอยู่ตลอดเวลาครับ โดยฉากลับอื่นๆก็คือถ้าฮาร์เปอร์เดินลงไปด้านล่างคนเดียวจะยินเสียงคนนอนกรนอยู่ครับ ลุงริกตัวปลอมเนี่ยจะเดินออกไปแล้วก็บอกว่านี่คือบ้านสุดหวานของเขาหรือว่า Home Sweet Home ซึ่งเขาเนี่ยเขียนป้าย Home Sweet Home เอาไว้ที่ห้องใต้ดินครับ ซึ่งนั่นก็เป็นการสื่อว่านั่นคือบ้านของริกครับ หลังจากที่เราไล่ริกออกไป ในฉากเปิดเรื่องนะครับริกจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะรอจังหวะให้หาจังหวะแอบเข้าไปหลบอยู่ที่ห้องใต้ดินอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ของในตู้เย็นมักจะหายไปเรื่อยๆครับหลังจากที่เราหยิบนมนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วหลังจากนั้นเปิดออกมาปุ๊บนมจะหายไปในช่วงที่เราไปตกปลาแล้วเราลงมาตอนกลางคืนนมก็จะหายไปอีกนะครับคาดเดาว่าเจ้าริกตัวปลอมนี่นะครับที่ขโมยอาหารไป หลังจากที่เขาเปิดตู้เย็นในตอนที่เขาเข้ามาตอนแรกนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายนี้ตัวเกมก็สอนให้เรารู้ว่าก่อนที่จะเข้าไปจองหรือว่าไปพักที่ไหนเนี่ยให้สำรวจห้องให้ทั่วนะครับก่อนที่จะ confirm แล้วก็เข้าไปพักอยู่นะครับถ้าหากว่ามีตรงไหนที่มันดูไม่สบายใจหรือว่าดูมีข้อสงสัยอะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะยกเลิกหรือว่าขอออกไปจากที่นี่ได้นะครับแล้วเราเลือกที่จะตัดสินใจไปพักที่อื่นน่าจะสบายใจกว่านั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของตัวการสรุปในเรื่องของเกม Fear to Fathom episode ที่ ห้า Woodbury Getaway นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมวิดีโอนี้ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็สามารถกลับย้อนไปดูสรุปในเรื่องของซีรีส์นี้ได้ผ่านสรุปจักรวาลของเกม Fear to Fathom นะครับรวมไปถึงสามารถดูแบบเป็นตอนๆที่ผมเล่นไปได้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ